สวัสดีครับ BeeNAS ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เทวาลัยนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทคือจักรพรรดิมั่งคั่งนะครับ เราออกแบบ ช่วยนะครับลูกค้าที่นี่คือในการออกแบบ Wi-Fi แล้วก็ระบบ Network นะฮะ ทางนี้ก็เราก็ใช้ตัวที่เป็น Ruijie นะครับ ใน sub-brand ที่ Reyee นะครับ เป็น gateway นะครับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต รวมถึงพวก Switch Hub ที่ก็เป็นแบบ PoE นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีเรื่องของ Access Point เป็นคิดว่าที่นี่เป็นบริษัทเป็นสำนักงานแล้วกัน ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเทวาลัยที่คนเข้ามาบูชาเนาะ ก็จะมีเรื่องของ Access Point ที่ติดตามแต่ละชั้นนะครับ ที่นี่รู้สึกจะมีประมาณ สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีโซนโซนรับรอง โซนพนักงาน แล้วก็โซนผู้บริหารนะครับ หลักๆ เราใช้เป็น Wi-Fi แบบ เอ เอ็กซ์ ครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะ เพื่อจะรองรับอุปกรณ์ที่ได้มากขึ้น เพราะว่าที่นี่ก็คือจะเน้นในเรื่องของ Wi-Fi ไร้สายเป็นหลัก จะไม่ค่อยมีการเดินสายแลนสักเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนของตัวพนักงานเนี่ยก็คงจะมีสายอยู่เพื่อความเสถียรนะ Point ที่นี่ก็คือว่าเราแบ่ง subnet ออกมาเป็นทั้งหมดประมาณ สี่ subnet ก็คือ ไอ โอ ที ในเรื่องของ Guest นะครับ แล้วก็เรื่องพนักงาน เรื่องของ Boss นะครับ เอ่อ Boss เนี่ยก็คือ bandwidth จะไม่จำกัด ส่วนที่เป็นพนักงานนะก็คือ bandwidth จำกัดอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบทับห้าสิบ เมกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้มีเกิดการกวนกันระหว่าง Boss กับพนักงานนะครับ มันถูก scope ไว้ประมาณนี้ ส่วนอื่นๆ ภาพการติดตั้งเป็นอย่างไรไปติดตามรับชม ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของ Solution เอ่อ Network นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ at s i b n e t นะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณครับ